ตัวไหนร้อง มาดีใจอะไรกับเขาก่อนเนี่ย หนูดีใจอะไรลูก หนูดีใจอะไรอ่ะ ตัวนี้ทำไมไม่ร้อง ดีใจไหมทำไมไม่ร้อง ดีใจไหม <laughs> โอ้ยอาบน้ำแล้วขนนุ่มขนนุ่มขนนุ่ม แต๊กตอง คนไม่อาบน้ำไม่เขาไม่คุยด้วยกันหรอก แต๊ก <laughs> อันนี้ก็อาบน้ำแล้วจ้ะ อันนี้ก็อาบน้ำแล้วอ้าวมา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 โอ้ยบ้านเธอเงียบมากเลย บ้านเธออ่ะ ไม่มีคนอยู่
เดี๋ยวแง่เขาอีก
แน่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  นั่นไงน้องไปเล่นด้วยแล้วอ่ะบุ้งกี๋ เอาเล่นแต่เอ้า ถุงเท้าเป็นอะไรพี่เขารำคาญ ฮะ บุ้งกี๋กลัวเหรอ แต๊กลงมา
อะไรมาแค่นี้อยากเข้าบ้านแล้ว
แต๊ก แอดมีตัวเสนอหน้า
เป็นตัวผู้เหรอไม่กล้า
หนูอาบน้ำแล้วขนนุ่มจังเลยอ่ะ
แจ็คเปิดตาแฉะ ไม่ได้
อะไรลูกฮะ ร้อน อึ๊บ บอกว่าอยากเกาอยากเกา เอาตั้งตั้งเร็ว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  ไปเรา หลังบ้านบุ้งจีไปหลังบ้านไป เราไป ไปเลยหลังบ้านไม่ใช่ นี่มันหน้าบ้าน ได้ยินเสียงดนตรีไหม มาดู เก็บผ้าให้กะทิก่อนนะพี่บุ้งจีอันนี้ของกะทินะเนี่ย โอเคไหม ของน้องน้องกะทิ ไปแล้ว นี่ของกะทิ จุ๊บ อันนั้นนั่นแน่เธอจะเอา ไม่ได้หรอกอันนี้ของกะทิ กะทิเป็นกะลอก กะทิเป็นกะลอกไม่สรุปก็คือไม่ได้ไปหลังบ้านจ้ะ เพราะไหนอาบน้ำแล้ว คนลิ้นดำ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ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  ไปไหนอะ มันที่ไอ้ตองไม่ใช่หรอ คนน่ะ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  โคตรเก่งไอ้ตองอ่ะขุดแกะแกะแกะนอน หลุมกินน้ำ เอาดมอันนี้ดิของพี่กะทิ เอ้ยของน้องกะทิ